เป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
เป็นคนสปปลาว
อ๋อสปปลาวครับเฮ้ยน่าสนใจว่ะ
ใช่ แล้วทีนี้อ่ะ มันก็เลยแบบว่าแม่ก็เลยอยู่ไม่ได้ เพราะว่าแม่แบบนับถือธรรมไงมันก็เลยจะเป็นมารแบบว่ามารที่แบบว่าทำให้เราแบบว่าอยู่แบบไม่สงบอ่ะ
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
มันจะคอยมากวนเรา มันจะคอยแบบมาทำให้แบบครอบครัวเราแตกแยกทำให้แบบว่าอยู่ก็ไม่เป็นสุขอ่ะ
ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้แบบนับถือศาสนาเขา
อ่า
มันขัดกันอ่ะ
อืม
กันแบบเราทะเลาะ มีอะไรแบบไม่ดีอะ แล้วพอแบบว่าแม่หนูก็ไปอยู่ไม่ได้แล้วทีนี้ ป้าคนนั้นก็มาอยู่นั่นแหละป้าคนที่เสียตอนที่เขามาดูอ่ะ ผัวเขาอ่ะ เขาบอกว่ามาเข้าความฝันผีอ่ะมาเข้าความฝันว่า มึงอยากได้ทองไหม
เออ
อยากได้ทองไหมถ้ามึงอยากได้ทองอ่ะ มึงอ่ะต้องทำหอพระภูมิให้กู กูจะให้มึง มึงอยากรวยกูก็จะให้มึงแต่ว่ามึงต้องนับถือกูประมาณนี้
เออ อ่าครับ
แล้ว เขาก็ทำหอพระภูมิให้เพราะว่าเขาขอแม่หนูแล้วแม่หนูไม่ทำให้เพราะว่าแม่หนูเป็นศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาผี
ครับ
ก็เลยไม่ทำให้ แล้วทีนี้มันก็ทำให้พอทำให้เสร็จมันก็ได้อย่างที่ทำได้ที่ทำให้มันก็ได้
ครับ ครับ
พอมันได้แล้วมันได้แล้วใช่ไหมคนมันได้แล้วมันก็มีโลภ พอได้แล้วมันมีโลภ
ได้ทองไหม
ได้ดิ ได้
เหรอ
มันก็มีโลภ มันก็มีโลภดิมึงได้แล้วมึงไม่มีเมืองพอ
ศักดิ์สิทธิ์จริงวะ
กูให้มึง พอ มึงมีโลภ
เออ
แล้วพอมันมีโลภรู้ไหม มันก็แบบ เหมือนไปพูดกับผีอ่ะ มึงจะให้กูอีกไหมถ้ามึงไม่ให้กูกูก็จะแบบ ทำให้มึงอ่ะเอออย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็แบบมันก็มีของของมันเหมือนกันไอ้คนที่แบบ ไอ้คนที่นั่นอ่ะ
ครับ
มันก็แบบ แล้วทีนี้ผีก็บอกว่าถ้ามึงอยากได้ แบบว่าเหมือนแบบมันรู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ มันมีผีอยู่ตรงนั้นแล้วมันก็ไปขุดตรงหลังหัวเรือนตรงที่แม่หนู ตอนนั้นหนูเป็นเด็กใช่ไหมหนูนอนอยู่แล้วทีนี้อ่ะมันมีคนข้ามหนูไปแล้วก็มีเป็นเงาแบบเวลาปิดไฟนี้จะไม่ได้ปิดไฟนอนเลยนะมันนอนไม่ได้มันเป็นเงาแบบคนเยอะคนเดินผ่าน
แล้ว
แล้วเวลาวันศีลมา มันจะแบบประตูอ่ะมันจะดังแบบขา
โห
เหมือนมีอะไร มาแบบ มาทำให้เราอ่ะ
อ่า
แล้วทีนี้อ่ะ มันก็ไปขุดตรงที่หัวตรงที่เขาอยู่เนี่ยขุดถึงตัวเขา ขุด ขุดไปขุดไป เราก็เห็นนะแบบชาวบ้านก็เห็น
ครับ
เราอยู่ใกล้ไงเราอยู่ใกล้เราก็เห็นว่ามันขุดอะไรวะมันขุดทั้งวี่ทั้งวัน หัวเขาอ่ะขุดทั้งวี่ทั้งวัน
อ่า แล้วขุดอะไรอ่ะ
แล้ว เอาก็ขุดหาทองดิ ขุดหาทองมันได้แล้ว
อ๋อ ทอง
มันได้แล้วมันไม่พอไงมันก็ขุดหาทองแล้วพอขุดหาทองแล้วไปโดนผีนะ มันก็ปวดผีอะปวดผีมาเข้าความฝันว่ากูปวดหมดกูจะเอามึงแบบให้มึงแบบไม่มีความสุขเลย
โอ้ โห
กูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงกูให้มึงไปแล้วทำไมมึงไม่มีมึงพอ
โห
มันพูดอย่างนี้อ่ะผีอ่ะ
ครับ
กูจะฆ่ามึงเอามึงให้แบบทรมาน แล้วพอแบบว่ามันไปขุดแล้วใช่ไหมมันผีมันก็ปวดนะปวดแล้วทีนี้มันก็มาทำให้มันก็ทำให้ตัวเองอ่ะป่วยแล้วก็ปวดกับตัวไปลงหมอที่ไหนไปดูหมอที่ไหนหมอก็บอกว่ามึงอ่ะไปลบหลู่เขาเองมึงอ่ะไม่เขาให้มึงแล้วมึงไม่มีมึงพอมึงอ่ะอยากรวยอยากได้อีก
อืม อืม
มึงพอ ใครก็ช่วยมึงไม่ได้ เขาจะเอาหมด แล้วพออยู่มาอยู่มาผัวเขาก็ตาย ผัวเขาก็ตายแล้วเมียเขาก็ตรงที่หนูมาฝันอ่ะ ก็เมียเขาก็มาตายเลยมาตายตรงที่เมียเขาจะมาตายอ่ะ เมียเขาก็ไม่นับถือเหมือนกันไอ้นอนอยู่มะพร้าวก็หล่นใส่หัว
ตายอีก
หล่นใส่หัว